วันนี้เวลา 13:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเรือเอกสุวรรณ ตันสุวรรณรัตน์ นายกสมาคมรวมใจภักดิ์รักป่าไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางชลิดาอนันตรัมพร ประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 14:16 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ 342 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยกรรมการสภากาชาดไทย ประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 9 อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เพื่อติดตามผลการดำเนินงานภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทย โดยมีระเบียบวาระการประชุม อาทิ รายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ การถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2564 สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี 2564 รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ระลอกใหม่ และการจัดหาจัดสรรการบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 และระเบียบวาระอื่นๆในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ สภากาชาดไทยในฐานะองค์การสาธารณกุศลระดับชาติได้ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ประชาชนที่เดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง อาทิ จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยในพื้นที่จังหวัดตรังและปทุมธานี โดยได้ประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนรวมทั้งสิ้น 73,487 ชุด พร้อมทั้งมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงสิงหาคม 2564 จำนวน 133,332 ชุด และมอบให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานข้ามชาติในพื้นที่ 29 จังหวัด จำนวน 29,845 ชุด นอกจากนี้ได้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ประชาชน อีกทั้งให้การดูแลและรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนาม Hospitel และ Home Isolation รวมถึงการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อ ในส่วนของเหล่ากาชาดจังหวัดได้มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าแก่ประชาชนจำนวน 9,200,012 ชิ้น พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคเป็นต้น